สวัสดีค่ะวิดีโอของทรายวันนี้นะคะก็จะเป็นการอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในบ้านเรานะคะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นหัวข้อที่คุณผู้ชายควรให้ความสนใจกับวิดีโอของทรายเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำให้รู้จักวันนี้นะคะเป็น Product ใหม่ล่าสุดสำหรับคุณผู้ชายนะคะชื่อว่า Vaseline Men Face Anti Spot Whitening นะคะ เห็นแล้วอาจจะบอกว่าใหม่ตรงไหนฉันเคยเห็นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะแกอย่ามาหลอกฉันไม่ใช่นะคะตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุดจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นสูตรใหม่นะคะชื่อว่า Anti Acne คือไอที่เราเห็นกันว่ามันมีออกมานานแล้วหลายๆตัวเนี้ยเขามีหลายสูตรค่ะคือทำออกมาเพื่อที่จะแบบเจาะปัญหาต่างๆของคุณผู้ชายโดยอันเนี้ยจะเหมาะกับปัญหาของคนที่เป็นผู้ชายมีสิวนะคะเพราะว่าทำออกมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาสิวทั้ง7ประการโดยเฉพาะปัญหาทั้ง7ประการนะคะก็จะเป็นส่วนประกอบหลักๆของการที่จะทำให้ใบหน้าเราเกิดสิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคราบสกปรกความมันบนใบหน้านะคะ Bacteria คราบสิวอุดตันต่างๆทุกอย่างอะค่ะที่ทำให้เกิดสิวนะคะแล้วอะไรที่มาช่วยลดการเกิดปัญหาสิวล่ะเขาก็จะมีส่วนประกอบของ Herbal Clay นะคะแล้วก็ Salicylic Acid แล้วก็วิตามิน B3 นะคะ นอกจากที่จะป้องกันการเกิดสิวแล้วยังจะช่วยลดเลือนริ้วรอยที่เกิดจากสิวไม่ว่าจะเป็นรอยแดงรอยดำแล้วก็ยังจะช่วยทำให้ใบหน้าเรามีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะอันนี้คือคุณสมบัติที่เขาบอกมาอ้อแล้วก็ เนื้อของผลิตภัณฑ์นะคะเขาจะมีเม็ดบีดเล็กๆเป็นสครับนะคะสครับเนี่ยก็จะมาช่วยลดการเกิดสิวเซียนสิวหัวดำอุดตันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยังจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมแล้วของเราออกด้วยผิวก็จะกระจ่างขึ้นแล้วก็ไม่เกิดสิ่งสกปรกที่จะไปอุดตันบนรูขุมขนของเรานะคะ ทีนี้ แนะนำกันแค่นี้มันก็จะสั้นไปนะคะไซก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ตัวของไซเองนะคะเห็นสภาพ หลอดแล้วก็คงจะรู้ได้ว่ามันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าของจริงที่มาเนี่ยมันไม่ได้บุ๋มแบบนี้นะคะนี่คือการใช้งานผ่านมาแล้ว3สัปดาห์นะคะ ก็เลย หลอดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราจะให้ผู้ที่ได้ใช้จริงนะคะมาเล่าให้ฟังดังนั้นขอเชิญพบกับแฟนของทรายค่ะ <laughs> คุณต้นคุณทำไม <laughs> เย้ก็นี่นะคะต้นแฟนทรายจะเห็นในหลายๆวิดีโอไปแล้วหรือว่าตามโซเชียลของทรายก็ปรากฏตัวอยู่บ่อยๆนะคะทีนี้คือตั้งแต่ทรายได้รับ product มาเพื่อที่จะมา PR ให้ฟังว่าอันนี้เป็นของออกใหม่มีอะไรยังไงเนี่ยต้นเขาก็กรีดการ์ดขึ้นมาเขาแบบเอ๊ะมันเป็นของ men ของสำหรับผู้ชายผู้ชายเขาจะมี inner ของเขาอยู่อย่างหนึ่งค่ะถ้าอะไรที่ทำออกมาแล้วเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็จะแบบ ไม่ได้มันต้องใช้มันต้องลองแล้วเขาจะรู้สึก special มากว่าแบบทำมาเพื่อเขาเพราะว่าปกติแล้วเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบยูนิเซ็กใช่ไหมคะคือทำออกมาโดยที่แบบ ทั้ง packaging ทั้งอะไรมันอาจจะออกมาในแบบอาจจะเป็นผู้หญิงหน่อยๆเนาะ
ใช่ก็เลยไม่กล้าใช้
<laughs> หรือว่าใช้แล้วก็แบบไม่ได้ภูมิใจไม่ได้กล้าโชว์อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็แบบเออต้นลองต้นลองจริงคือก็ไม่ได้ commit กันว่าจะให้ลองนะ <laughs> ก็อยากลองไหนๆก็ไปลองแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ขโมยไปครับ ประมาณนั้น
เอาไปถือ
ก็ ต้องถามก่อนดีกว่าว่า
ตัวนี้ คืออยากรู้เรื่องอะไรบ้างให้ถามต้นใช่ไหม
มันดี ใช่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 
<laughs> ถ้าอย่างนั้นใส่ถามเขาเป็น guideline ก่อนละกันนะคะในเรื่องของ อะไรก่อนดีเนื้อครีมลักษณะละกันเหมือนเราเขียน review ในบล็อกนะเนื้อครีม หมายถึงเนื้อโฟมเมื่อกี้ที่ลองบีบเล่นดูพูดของตัวเองได้ไหม <laughs> คือเนื้อมันไม่ใช่โฟมเหลวมันเป็นโฟมแข็งๆนะคะแล้วก็
มันเป็นฟองแข็งๆใช
หยอดน้ำลงไปเนาะแล้วก็ถู
่
ขึ้นมาก็จะมีเม็ด bead scrub ให้เรารู้สึกได้คือใส่สัมผัสที่มือนะแต่อันนี้เขาสัมผัสที่หน้าพอเราถูๆขึ้นมาเงี้ยมันก็จะเกิดฟองขึ้นแล้วตัวเม็ด bead ก็จะค่อยๆแตกตัวแตกตัวอ่ะ
อือหือ
แย่งพูดหมดเลยอันนี้ที่นี่ถามความรู้สึกต้นดีกว่าว่าไอตอนที่แบบ ถูแล้วแตกตัวแล้วแล้วเอาไปสัมผัสหน้ารู้สึกไงมั่ง
ก็รู้สึกว่า
เม็ดบีดเจ็บไหมหรือ
เม็ดบีดไม่เจ็บนะครับก็รู้สึกว่ามัน นุ่มกับหน้าดี
นุ่มกว่าหน้าด้วย
ใช่นุ่มกับหน้าด้วยอย่างบางยี่ห้อก็รู้สึกว่าเม็ด บีบมันพอถูแล้วมันรู้สึกแสบผิวเจ็บผิวเลยอะไรประมาณนี้
ถูแรงหรือเปล่า
ไม่นะเพราะว่าลงที่มือก่อนด้วยแล้วค่อยเราค่อย
อ๋อหมายถึงทำอย่างนี้แล้วค่อยอย่างนี้ใช่ไหม
เราค่อยเอาล้างหน้าใช่แล้วค่อยแบบ ค่อยใช้กับหน้า
แล้วกลิ่นอ่ะ
กลิ่นก็หอมรู้สึกว่า มีความกลิ่นของความสะอาด
กลิ่นของความสะอาด
เออจริงๆมันกลิ่นแบบผู้ชายผู้ชายอะประมาณนั้น
อ๋อกลิ่นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยปะ
เออ อ่าใช่ประมาณสปอร์ต
จริงเหรอ เมื่อกี้เราแอบ ที่มือ <laughs> เราพยายามดมแต่เราไม่ได้กลิ่นอะไรอาจจะเป็นเพราะใช้
อือหือ
product ของผู้หญิงมานานของผู้หญิงนี่จะกลิ่นแบบชัดเจนนะโอเคทีนี้ ล้างออกอะยากไหมแบบมันมีตกค้างไหมหรือรู้สึกลื่นๆไหมหรือแบบก็ล้างปกติธรรมดาสะอาด
ล้างออก ก็ไม่นะ ก็รู้
ก็ไม่นะ <laughs> คืออะไร
<laughs> ก็แบบก็ล้างออกง่ายด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสะอาด
สะอาดยังไงอะสะอาดแบบว่าตึงผิวไหมหลังล้าง
ตึงไหมมันไม่ตึงมากไม่เหมือนไม่ตึง
ก็คือมีความตึงแต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าตึงแบบเปรี้ยๆอย่างเงี้ย
คือมันตึงรู้สึกว่าตึงสะอาดอะ
ตึงสะอาด
มันไม่ใช่ว่าไม่เพราะตึงแบบตึงเปี้ยะแบบหน้าคุณแล้วเหมือนใช้สไลด์ล้างหน้าไม่ใช่อะไรประมาณนั้นอะ
เออจ้ะ <laughs> ก็คือให้ความรู้สึกสะอาดแต่ไม่ได้แบบว่าตึงสากหน้าอะไรอย่างงี้จริงแล้วต้นเนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่แบบ
<laughs> ประมาณนั้นอะ อ่าใช่
จะมีความมันบนใบหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นสิวเยอะเต็มหน้าไปหมดเลยตอนนี้ก็อาจจะแบบสิวลดลงแต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยมันก็ยังมีเนาะยังมีเกิดสิวอยู่บ้างคือทรายไปเที่ยวญี่ปุ่นมา2อาทิตย์ใช่ปะแล้วก็ทิ้งเจ้าตัวเนี้ยไว้ให้เขาใช้ไปแต่กลับมาคืนก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแล้วพอกลางวันของอีกวันนึงเนี่ยออกไปงานด้วยกัน เอ๊ะต้นทำไมหน้าเด้ง <laughs> คือหน้าเรารู้สึกว่าหน้าเขาใสขึ้นเราก็ทักเขาเสร็จแล้วไปที่งานพี่ๆในงานก็ทักเขาอีกว่าเอ๊ะต้นหน้าใสขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะคะไม่ได้พูดเพราะเกี่ยวกับคลิปนี้แต่อย่างใดก่อนหน้านี้ต้นก็ใช้พวก skincare อะไรเดิมๆอยู่แล้วใช่ปะสิ่งที่เปลี่ยนคือเจ้านี่ตัวเดียวถูกปะ
ใช่แล้ว
หน้าเขาดูใสขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเหมือนสิวมันน้อยลงให้ลองสังเกตนี่คือไม่ได้แต่งหน้าอะไร มีสิวบ้างแต่น้อยลงแล้วก็อาการอักเสบอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี ไม่เหมือนเดิมอะเรารู้สึกได้ว่าไม่เหมือนเดิมแล้วก็เลยถามเขาว่า คือใช้แล้วมันรู้สึกต่างจริงไหมไอที่ใช้มา2 สัปดาห์เนี่ย
จริงๆครับรู้สึกต่างจริงๆ
3แล้วดิสัปดาห์ที่3แล้วถูกปะ
สามอ่ะใช่ใช่สามแล้ว
3 ละ ก็ ต่าง
ต่างต่างเลยอ่ะ
แล้วความมันอะอย่างเราระหว่างวันเงี้ยต้นไม่ใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้าน
จากที่เมื่อก่อนมันเยอะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันน้อยลง
ใช้กระดาษสามัญไหม
แทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วล่ะ
จริงเหรอแล้วเมื่อก่อนอะ
ก็ใช้
บาง
บ้าง
วันหนึ่งกี่แผ่น
สี่นะ
จริงเหรอ
มีสี่มีสี่มีสี่
แล้วตอนเนี้ย 2 แผ่น
แผ่นเดียวก็อยู่นะ
เฮ้ยเรื่องของสิวอะเขาพูดแทนไปแล้วเมื่อกี้แต่นี้อยากรู้ความรู้สึกเจ้าของหน้าจริง
สิวถือว่าลดลงนะฮะรู้สึกว่า มันการอักเสบมัน ลดลงถ้าเกิดแบบมีเม็ดไหนขึ้นมาอย่างเงี้ย พอเราล้างหน้าสะอาดปุ๊บมันก็รู้สึกว่า มันช่วยด้วยอะส่วนหนึ่ง ใช่แล้ว
โอเคก็เราก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้วนะ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆสำหรับคนที่ใช้วาสลีน Men Face Anti Spot Whitening ตัว Anti Acne ตัวนี้สูตรป้องกันสิวนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่นะคะส่วนสำหรับใครที่อยากจะลองอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็คงต้องไปลองกันหรือว่าใครที่ดูแล้วอาจจะอยากซื้อให้แฟนใช้ก็ ต้นแนะนำว่าไงแนะนำคุณผู้ชาย
ก็ควรนะครับควรใช้ครับควรลอง
ควรใช้ใช่ไหมควรลอง สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะจะชอบไม่ชอบเราค่อยว่ากันใช่ปะยังไงมันก็เป็น
แล้ว ใช่
product ที่เป็นสำหรับผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ครับด้วยค่ะพูดคะกับครับกับต้นนี่รู้สึกแปลกนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย